ข่าวดีแชร์ได้ อาชีวะจิตอาสาสุไหงโกลกช่วยเหลือซ่อมรถยนต์รถจักรยานยนต์ให้พี่น้องประชาชน ในช่วงเทศกาลหรือวันหยุดยาวมักจะมีประชาชนเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนตามสถานที่ต่างๆจำนวนมากค่ะซึ่งการเดินทางแต่ละครั้งต้องมีการเตรียมความพร้อมในส่วนของยานพาหนะทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ให้มีความปลอดภัยสูงสุดโดยวิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลกจัดกิจกรรมอาชีวะจิตอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชนเพื่อให้บริการประชาชนที่มียานพาหนะทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์โดยมีบริการตรวจสภาพรถยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเติมลมยางและเปลี่ยนหลอดไฟโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆค่ะส่วนน้องๆอาชีวะจิตอาสาก็ได้นำมาใช้ในการปฏิบัติงานจริงให้บริการประชาชนเรียกได้ว่าได้นำความรู้ที่เรียนมาฝึกปฏิบัติงานจริงและก็ได้ช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนบนท้องถนนด้วยล่ะค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมเป็นจำนวนมากค่ะอาทิชื่นชมคนดีน้องเก่งมากเลยน้องเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมขอเป็นกำลังใจให้น้องๆเพื่อที่จะทำความดีและก็มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นแบบนี้ต่อไปนะคะ